เป็นโอกาสดีอีกอันหนึ่ง ที่เราทั้งหลายจะได้มารับยอดบุญ ยอดบุญอันสูงสุดวันนี้ท่าน พระมหา ธีรโชติ ญาณรังสี เจ้าวาดวัดถ้ำสุมโนท่านมหาบุ๊ก ท่านมาร่วมงานท่านได้เดินทางมา เพิ่งถึงตอนช่วงเช้าที่ผ่านมาวันนี้จะให้ท่านได้ ปรารภธรรมะ กับศรัทธาญาติโยมในช่วงฉันภัตตาหารเช้า เป็นโอกาสดีสำหรับญาติโยมนะแต่เจริญพร หน้าตาเป็นยังไงเนาะเจ้าวาดวัดถ้ำสุมโนได้ยินแต่ชื่อ วันนี้ก็เข้ามาดูโยมนะเป็น พระ รุ่นน้องพระน้องที่ อยู่ที่วัดถ้ำนะบวชที่วัดถ้ำนะเป็นลูกศิษย์ของหลวงพ่อนี่แหละนะ ที่หลวงพ่อได้พาไปตอนนี้ก็เป็นเจ้าวาดอยู่ที่นั่น ท่านพระมหาธีรโชติ ญาณรังสี แล้วก็คงจะพร้อมด้านในเนาะโยมแล้วก็ต่อไปก็จะได้แผ่เมตตา แล้วก็จะได้ พิจารณาอาหารและฟังธรรมเปิดหน้าห้าสิบแปดท่านที่มีหนังสือคู่มือสวดมนต์ ถ้าเล่มใหญ่ก็เล่ม เล่มใหญ่ก็ คนละจำนวนขออภัยเล่มเล่มเล็กเล่ม บางๆใหญ่ สี่ เอ สี่ หน้าห้าสิบแปด แผ่เมตตา พร้อมๆกันเบื้องต้นแผ่ให้ตนเองก่อนอะหังสุขิโต มิ ขอให้ข้าพระเจ้าเป็นสุข นินทุกโข มิ ขออย่าได้มีทุกข์อเวโร มิ อย่าได้มีเวรอัพยาปัจโช มิ ขออย่าได้มีความเดือดร้อนอานิโค มิ ขออย่าได้มีความลำบากสุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานทำมาค้าขายขึ้นมี อายุยั่งยืนนานมีดวงตาเห็นธรรมอุดมด้วยโภคสมบัติและอริยสมบัติปัญญาสมบัติบริวารสมบัติตั้ง นี้เป็นต้นไป จน โลกผลนิพพานปรารถนาสิ่งใด ทางที่ชอบประกอบในทางธรรม ให้สำเร็จตามความปรารถนา ข้าพเจ้าจะเดินทางไปณที่ใด อยู่ณ ใด ขอให้โชคดีมีความปลอดภัยในที่ทุกสถานในกาลทุกเมื่อเทินอิทังโน ญาตินะโหตุสุขิตาโหตุญาตโย ข้าพเจ้าขอตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล มารดาบิดาครูอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตรสนิทกัน คนที่เคยร่วมงานกิจการทั้งหลายขอ ได้ส่วนกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรม เวรเจ้าที่เจ้าทางรุกขเทวดา เทวดาเทพเทวาขอให้ทุกท่านได้กุศลผลนี้เถิด เดี๋ยว เดี๋ยวกรวดน้ำมีน้ำกรวดน้ำก่อนรอบหนึ่งฉันเสร็จก็อีกรอบว่ารับพรอีกครั้งหนึ่งยะถาวาริวหาปุระปริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตถิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิชฌตุ สัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนระโสยถามณิโชติระโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัพพโร
วิ
วินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย ทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒา อิโน จันตารโอธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภาลังชยสิทธิธ นังลาพังโสทิภะคะยัง พลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุธิจยสวาสตวะสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัมภเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรา ตุสัมภเทวตาสัพพ มานุภาเวนัสทธาโสทิภวัน สัพพมังคลังราคันตุสัมภเทวตาสัพ คา นุภาเวนัสทธาโสทิภ วันตุเต อิมินาปิณฑปาเตนะ รัตนัตยังปูเชมิ ขอบูชาพระรัตนตรัยด้วยบิณฑบาตนี้ปฏิสังขายโยนิโสปิณฑปาตังปฏิเสวามิเนวะทวายะนะมะทายะนะมันดนายะนะวิภูสนายะยาวะเทวะอิมัสสกายสติติยาปนายะวิหิงสุปรติยาพรัมมจริยานุขายาอิติปุรานันจะเว ติหังคามินวันจะเวทนังนะอุปาเทสามิยาตราจะเมภวิสติอนวัชตา สุวิหารโรจาติเสสังมังคลังยาจามิข้าพระเจ้าขอเสสังมงคลจากพระรัตนตรัย อาหารอันเป็นเสสังมงคลจากพระรัตนตรัยและจากพระคุณเจ้าแม่ชีวาสกอุบาสิกาสาธุชนทุกท่านนำไปบริโภคไม่เกิดโทษเกิดภัยแต่เป็นการเกื้อกูลชีวิตนี้ให้ดีให้งามให้ถึงความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเทอญ อาราธนาธรรม
ทิปติสหัมปติ สัตตังชริยัง ทิวรังอายาจตา สันติสัตตัง ปรจังพชาติกา เต เต สุธัมมัง อนุกัมมิมังราจัง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ขอความนอบน้อมจงมีแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าผู้ไกลจากกิเลส ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง ขอกราบถวายความเคารพ ไปยังหลวงพ่อพระครูภาวนาสุมน
ฮัลโหลแต๋ว ยังกำลัง
หลวงพ่อเดชสุมโน
ยัง
พระอาจารย์มหาคมสัน
กำลังกำลังเออสวดมนต์กำลังฉันจะฉันข้าว
แล้วก็พระเถรานุเถระพระเพื่อนสหธรรมิกทุกรูป
จ้า
ขอความสุขความเจริญในธรรมจงมีแก่บรรดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน
ยกโซฟาเสร็จแล้วแล้วก็ทำงาน สองสองงานงาน
ก็ขอเชิญรับประทานอาหาร ขอนิมนต์ฉันภัตตาหาร วันนี้ก็เป็นโอกาสดีอีกวันหนึ่งที่เราได้มา ร่วมกันใน เนื่องใน หลายหลายโอกาสก็คือทั้งการได้มา ทอดกฐินสามัคคี ยกช่อฟ้า พระอุโบสถ ซึ่ง ทุกอย่างก็ล้วนแล้วแต่เป็นกาลทาน การที่พระสงฆ์มาอยู่ ประพฤติวัดปฏิบัติธรรม ก็มีปีละครั้ง กฐิน ก็ปีละครั้ง ส่วนการยกช่อฟ้าอุโบสถเนี่ยก็ จะมีได้ก็ต่อเมื่อ มีการสร้างอุโบสถ แล้วก็ได้ สำเร็จก็เป็นการฉลองความสำเร็จ เพราะนั้นก็เลยเป็นบุญที่มีเฉพาะ เกิดขึ้นเฉพาะกาล นั้นถ้าเราได้เป็น ผู้ที่เชื่อในเรื่องกรรมแล้วก็ผลของกรรมแล้วใช้เนี่ย เราก็จะยิ่งต้องรีบขวนขวาย ในการ กระทำบุญทำกุศล คนที่จะขวนขวายสร้าง เหตุ นี้ได้ก็จะต้องเป็นผู้ที่เห็นประโยชน์ เห็นประโยชน์ก็คือเห็นความสำคัญ การที่จะเห็นความสำคัญนั้นได้ก็จะต้อง รู้จักว่าอันไหนที่จำเป็น อันไหนที่ไม่จำเป็น สิ่งไหนที่ จำเป็นในชีวิต ของเรา อย่างเรารับประทานอาหาร กำลังกาย ให้อาหารกายก็เป็นสิ่งที่จำเป็น อาหารใจ ก็เป็นสิ่งที่จำเป็น เราออกกำลังกายเพื่อที่จะได้ร่างกายมี กำลัง กำลังกายก็เป็นสิ่งที่มีความจำเป็น ที่เราจะได้ไป ทำกิจกรรม กิจการงานต่างๆได้ ก็ต้องอาศัยกำลังกาย และกำลังใจก็เป็นสิ่งที่จำเป็น การที่เรามานี้ก็เหมือนกับ ได้มาให้กำลังใจมาพบ มาเห็นกัน ก็เกิดความรื่นเริง บันเทิง ใน กุศลกรรมอันดีเนี่ย ก็เกิดความปิติ แช่มชื่นใจแม้แต่เทวดาก็ยังอนุโมทนา โปรยปลาย เอาสายฝนลงมาเหมือนกับดังน้ำ น้ำมนต์ ให้ แช่มชื่นให้เกิดความยินดี จากการที่ เราไม่ได้พบไม่ได้เจอกัน แต่เมื่อมีมีงานมี สิ่งที่จะต้องทำเกิดขึ้นเราก็มารวมตัว เพื่อที่จะ ทำกิจกรรมให้ลุล่วงไปได้ด้วยดี ก็เป็นที่น่าน่ายินดีแล้วก็ เป็น สิ่งที่จะตราตรึงอยู่ในจิตใจ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นกำลังของบุญ กำลังก็คือความบริสุทธิ์ ความบริสุทธิ์บุญนี้เป็นชื่อของความ ความสะอาดความบริสุทธิ์ความเต็มรอบแห่งกุศลธรรมทั้งหลาย ก็คือเกิดจากความภูมิใจความ ยินดีพอใจ ร่วมกันมา เป็นพลังกุศล ที่เราได้มาร่วมกัน ก็ อันนี้แหละคือสิ่ง